วัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอานะคะ สวัสดีพี่น้องชาวแฉนะคะ มาให้สดับรับฟังนะคะ เออ เอาไอ้เป๋ก่อนนะ คอนเทนต์ไม่มีแล้วทุกคน ถ่ายส้วม ถ่ายทุถ่ายส้วมบางจากนะ ปั๊ม นอนปั๊มนะ มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องถ่ายหรอกไอ้เหี้ย ฮะ เขารู้ มึงไม่ต้องไปถ่ายหรอก ปั๊มทุกปั๊มมันก็เหมือนกันหมดแหละ มันก็มีห้องน้ำนะ มันแล้วแต่ ไอ้ควายนี่ไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆอะเนาะ ถ่ายส้วม โถ่ยนะ แล้วมึงไม่นึกถึงเหรอ คนดูน่ะ คนดูเขาอาจจะดูไอ้เหี้ยแม่งถ่ายนะ มึงถ่ายอะไรที่มันสวยๆ ไอ้เหี้ยนี่ถ่ายส้วม แม่งเหี้ยจริงๆนะ คอนเทนต์ไม่มีจริง ถ่ายคลิปล้างหน้าแปรงฟัน โถไอ้ควาย มักง่ายจริงๆมึงนี่นะ คอนเทนต์ขี้หีหนอแตดนะ โอ้ยอาบน้ำครับพี่น้องครับนะ เออวันนี้มานอนปั๊มครับพี่น้องครับ เออมาถ่ายมารีวิวให้ดูครับเนี่ย โอ้ยมีน้องมีห้องอาบน้ำด้วยครับ พี่น้องครับ อุ้ยดีดีคักหลายคักหลาย ดีดีดีครับ ดีดีครับ โอ้ยเดี๋ยวอาบน้ำตรงนี้เลยครับ โอ้ยนะ อ่ะเราก็นอนตรงนี้ครับ ตรงนั้นก็มีรถอีกคันนึงครับ ไอสัตว์ แล้วมึงไปถ่ายเขาหาพ่อหาแม่มึงเหรอฮะ ไอควายฮะ ไอ้ส้นตีน มึงเนี่ยไม่รู้กาลเทศะนะ นะ คอนเทนต์ขี้หีหนอแตกจริงๆนะ โอ้โหนะล้างหน้าแปรงฟันจริงนะ น้ำไม่อาบไอ้เหี้ยเส้นสองสลึงไม่แห้งกังเหรอฮะ ไม่มีใครเขาอาบน้ำที่ปั๊มกันหรอกไอ้ควายนะ แล้วห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำผู้ชายไม่มีที่อาบน้ำอ่ะฮะ ที่มึงถ่ายเนี่ย มึงถ่ายให้ดูเนี่ยไม่มีที่อาบน้ำนะ มีไอ้ที่ถังล้างก้นอ่ะนะ มันเป็นส้วมส้วมนั่งยองอ่ะทุกคน ส้วมนั่งยองกับส้วมส้วมชักโครกมันเป็นส้วมอ่ะ ขึ้นชื่อว่าส้วมนั่งอ่ะ นั่งถ่ายอ่ะ แล้วน้ำตรงนั้นอ่ะ มันบอกอาบน้ำได้เลยครับ มีก๊อกมีอะไร ทุกคนอาบน้ำในปั๊มอ่ะ แล้วผู้ชายห้องน้ำผู้ชายอ่ะ บางคนอ่ะ มันเข้าไปอ่ะ ถ้ามันถ่ายหรือมันฉี่อ่ะ บางทีอ่ะยืนฉี่อ่ะ บางคนมันยืนฉี่ข้างนอกแบบผู้ชายยืนฉี่อ่ะ มันอายหรือว่ามันเต็มอย่างเงี้ย เขาก็เข้าไปห้องน้ำถูกไหมคะ ห้องน้ำแล้วผู้ชายมันยืนฉี่อ่ะ น้ำมันไม่ไปกระเด็นใส่ไอ้ที่อ่างล้างก้นเหรอ ถูกไหมคะอ่าและไอ้เวรนี่เข้าไปอาบอ่ะ โอ้ยบันไลนะ เข้าไปละไอ้เป๋ทำไมไม่เอาน้ำในในส้วมอ่ะ ในห้องน้ำอ่ะที่มีชักโครกอ่ะไอ้ที่มีส้วมอ่ะ ที่นั่งอ่ะ เออ ไม่เอาล้างหน้าวะมึงมาล้างหน้าทำข้างนอกทำหัวปอดหัวแม่มึงเหรอฮะ ฮะ ไอหมาสีพ่อสีแม่มึง ไอควาย ฮะ ล้างหน้าแปรงฟันก็ยังทำเป็นคอนเทนต์ โถ่ไอควาย นะ มึงเหรออาบน้ำ กูเชื่อได้มึงไม่ได้อาบหรอกไอควายนะ หามึงล้างยังฮะ ไอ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 หมาสีพ่อสีแม่มึงฮะ หามล้างยัง โอ้ยทาครีมทาลิปโถยไอปากขอบแตดนะ โอ้ยขอบแตดเมีย อีเมียก็น้ำอีอีเมียก็ไม่ให้ถ่าย เพราะอะไร ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำอุ้ยนั่งกินกับลูกอุ้ยนะโอ้นั่งเอ่อยังไม่ยอมให้ถ่ายนะ มึงอะถ่ายไม่ถ่ายแม่งก็โสโครกพอๆกันแหละมึงสองตัวผัวเมียน่ะฮะโอ้โหอาศัยปั๊มเออพี่น้องครับเรามานอนปั๊มเราก็ต้องเติมน้ำมันหน่อยครับอุดหนุนเขาครับโถ่ไอ้ อืมไอ้จังไรไฟไหม้ฮะไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงเออแม่เออแม่แม่เนี่ยเออมันก็ขับรถไปเขาภูพานใช่ไหมอุ้ยแม่เนี่ยเราไม่ได้เตรียมนะเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องเตรียมอุปกรณ์แคมปิ้งนะไอ้พวกเก้าอี้นั่งแคมป์หรือว่าแก๊สทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ยเออเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องเตรียมพวกมึงเคยคิดไหมวะเฮ้ยเฮ้ยมึงเคยคิดที่จะเรื่องทำมาหาแดกไหมวะเฮ้ยมึงมึงไม่เคยคิดที่จะเออเฮ้ยเงินตรงนี้ได้มาเอ้ยเดี๋ยวไปทำตรงนั้นทีเออเดี๋ยวไปทำเอ่อทำค้าขายหรือว่าไปทำอะไรที่มันต่อยอดไม่พวกแม่งเอาล้างผลาญไงเออเอาเงินที่ส่วนต่างแม่งก็ไปกินเที่ยวนะกินเที่ยวอยู่บ้านไม่ได้ไงเออก็ทาสีน้ำไม่ไหลเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงความสะดวกสบายเหมือนบ้านเราไหมมันไม่เหมือนนะให้บ้านเช่ายังไงมึงคิดว่าสะดวกสบายยังไงมันก็ไม่เหมือนบ้านของเราเองถูกไหมคะทุกคนยังไงบ้านเรามันก็ต้องดีดีกว่าอยู่แล้วนะนะมันมันมันคิดโหยหาอยู่แล้วไอ้การที่มันไม่สะดวกสบายการที่มันเคยอยู่บ้านมันมาก่อนน่ะแล้วมันมาอยู่อย่างเงี้ยฮะมันติดขัดอยู่แล้วถึงจะถึงจะเช่าบ้านบอกเจ้าของบ้านยังไงมันก็ต้องอยู่ถูกไหมคะเพราะว่าทำสัญญาไปแล้วนะก็ต้องอยู่อยู่ทนทนอยู่นะรักชีวิตอิสระเนี่ยถ้าไม่ติดลูกนะค่อยไปนู่นไปนี่กับน้องคังคากและโถไอสัตว์แล้วมึงทำแล้วมึงสีกันมาทำไมล่ะไอ้เหี้ยฮะมึงสีกันมาทำไมเออมึงจะได้เล่ร่อนกันไปเออบ้านก็ไม่ต้องเช่านอนแม่งละตามทางชีวิตมึงก็มีอยู่แค่นั้นน่ะฮะควายพอเวลาเนี่ยเวลามีเวลาไม่มีคอนเทนต์มาโอ้ยเราก็ทำเพื่อลูกนะเออทุกอย่างเนี่ยเราก็เอาไว้ให้น้องลิงนะบ้านนี่ก็ปลูกไว้ให้น้องลิงแล้วเป็นไงล่ะขายแดกแล้วลิงไม่ได้อยู่แล้วฮะฮะอนาคตลูกมึงก็ไม่ได้คิดนะนะอนาคตไม่ได้คิดการเรียนการเรียนของลูกก็ไม่ได้สนใจนะนะไปเรียนเดือนนึงนับครั้งได้เลยพ่อแม่ขี้หน่อแต่นะพวกมึงอะฮะเอาความสุขตัวเองเป็นใหญ่ไปนั่งกินแทนที่จะกินให้ฮะป้อนข้าวให้ลูกนั่งกินไม่ลูกติดจอลูกมึงก็ติดจอนะบอกได้เลยถ้าติดจอนะถ้าไม่ถ้าอยากให้ลูกมันนิ่งนะมันก็ต้องเอาจอให้ลูกมันเล่นนะแล้วตัวมันสองตัวก็นั่งแดกนะสั่งอาหารเต็มโต๊ะโอ้ยอร่อยครับพี่น้องครับโอ้ยร้านนี้แซ่บหลายครับไอ้สัตว์มึงไปถ่ายมึงขอเขาอนุญาตยังห้ามขออนุญาตยังไอ้เหี้ยนะเออเวลานั้นอ่ะโอ้ยเราต้องรักษาสิทธิ์สิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่มึงไอ้สัตว์ฮะสิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่มึงไอ้เหี้ยฮะรักษาสิทธิ์สิทธิ์ที่อะไรถ่ายเขาอิเลเคคะถ่ายแม่งมั่วไปหมดฮะรักษาสิทธิ์อะไรสิทธิ์ที่พวกมึงไม่อยากให้พวกเออกูเห็นไงเออไอเรื่องชั่วๆด้านดำเมื่อพวกมึงไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นไงแต่ไอเรื่องไอเรื่องอัปปีจังไรนี่โอ้ยนะไอเรื่องที่แบบว่าตอแหลนี่อุ้ยเอาออกมานำเสนอนำเสนอแต่นำเสนอยังไงพวกกูก็รู้ทัน นะ เอ้ย เมื่อวานเนี่ย เฮ้ย มึงไปนั่งในป่าช้าไงวะ ฮะ เออ คน คนเราอ่ะ ถ้ามันดีจริงอ่ะ ถ้ามึง ถ้ามึงคิดว่ามึงดีอ่ะ มึงออกมาตอบโต้อย่างเงี้ย ผลเสียมันแน่นอน ฮะ เออ มึงออก ถ้ามึงออกมาตอบโต้ คำว่าเนรคุณ มึงหันไปมองดูดูตัวมึงก่อนไหม ฮะ มองดูตัวมึงก่อนไหม เออ ถ้าตัวมึงดีเนี่ย แล้วทำไมผู้ใหญ่ใจดีหายจากมึงไปหมด เออ กูถามหน่อย ถ้าตัวมึงดีอ่ะ เออ ถ้ามึงไม่เนรคุณอ่ะ ฮะ คนเราอ่ะอย่าเนรคุณนะ เออ นะ ไอเรื่องส่วนเนี้ย มึง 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 มึงรู้ดี มึงรู้ดีว่าใครเนรคุณ มึงไปอยู่ มึงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฮะ ใคร ใครให้มึงอยู่ ฮะ เออ อีควาย เออ มี แล้วมึงเนี่ย มึง มึงออกมานั่งพูดเนี่ย ฮะ นั่งในที่อย่างนั้นน่ะ ฮะ อีควาย ทำไมมึงไปนั่งในป่าช้า หลุมฝังศพ เอ่อ ในป่าดงดิบลึกๆหรือวะ ฮะ อีควาย คงเก็บ คงอัดอั้นนะ นะ ทนไม่ไหวเลยต้องออกมาชี้แจง โห หมดสภาพนะ คงจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่เลยจอดรถเลยนั่ง เลยนั่งชี้แจงนะ โถ อี อีหัวมัน อีหัวเมือก แหม แต่งตัวไปนั่งแดกคาเฟ่ โถ สภาพหนังหน้าพวกมึงนะ ขอให้ได้ไปนะ เงิน เงินหมดช่างแม่งนะ ขอให้กูได้ไป เป็นไงล่ะ ไม่กล้าแดกข้างของข้างในนะ สถานที่เขาหรู แต่พวกมึงอะไง เข้าไปเนี่ย แม่ง แม่งทำสถานที่เขานะ เสียไปหมดเนี่ย เพราะอะไร สภาพอย่างพวกมึงแม่งไม่น่าเข้าไปอ่ะนะ พวกมึงต้องกินไอ้นั่นน่ะนะ ไอ้ตามข้างทางอย่างนั้นน่ะ บอกกับพวกมึงนะ ให้มึงแดกหรู ให้มึงแดกคาเฟ่นะ พาลูกเข้าไปแทนที่จะไปนั่งกินนะ อีอาเสียงดงเสียงดังนะ นั่งแดก โอ้ย ไปทั้งทีแดกอยู่แค่นั้นเหรอ ไอ้ควาย ทำไมไม่ไปนอนโรงแรมล่ะ วิลล่า วิลล่าอะไรของมึงอะนะ อะ ที่เขามีอ่ะ เออ ก็กล้าหน่อยนะ พาไป โอ้ย ถ่ายให้ดู กลัวจะมีนะ เผื่อมีติ่งใจดี โอ้ย นอนเลย น้องข้างๆ นอนเลย แต่ที่ไหนได้ นอนปั๊ม วายวาย วาย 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 หมดสภาพนะ อีคนดี อีคนไม่บูลลี่คน ดีตายห่าเลยอีสัตว์นะ เออ ค่อยเนี่ยเป็นคนมารยาทดี เวลาผู้ใหญ่นั่งนะ ค่อยก็เรียบร้อยเดิน จริงๆเลยค่อยไม่ได้เป็นตัวตนของค่อยนะ เนี่ยค่อยเป็นคนดี ค่อยมีมารยาท ค่อยไม่ค่อย ค่อยไม่ได้มา เอ่อ พูดจาด่าชาวบ้านแบบนี้นะ ค่อยไม่เคยว่าร้ายใคร โถ อีสัตว์นะ ดีตายหาเลยอีเหี้ย ดีตรงไหน ฮะ มึงดีตรงไหน อีหน้าเมือกนะ อีหน้า อีหน้าอะไร อีหน้า อีหน้าหมู แหมใส่แว่น โถ อีเหี้ย นะ แม่งเหมือนนะ แว่นแม่งตกมาที่ดั้งมึงอะ อีเหี้ย ไม่ได้ดูหนัง ไม่ดูดูดูน้ำ น้ำ เอ่อ หน้ามึงเลยเนาะ เนาะ ทำไปได้นะ กูเห็นติ่งมึงเข้าไปเม้นว่า โอ้ย น้อง เอ่อ น้องคังค่ะ แต่งตัวอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเป็นคุณนายเมียฝรั่งเลย โถ่ ติ่งมึงก็อวยนะ อวยไปได้ กูจะฮากนะ คุณนายตายห่าอะไรอีเหี้ยนะ โอ้ย แต่งตัวสรุแต่งตัวไปเที่ยว โถ่ ยนะไปแดกกาแฟโถกาแฟเป็นไงนะเป็นไงเข้าไปนี่เป็นไงได้แดกไหมอุ้ยพ่อพ่อพ่อเนี่ยไม่แพงนะร้อยหนึ่งนะไม่แพงไม่แพงไม่ไม่เหมาเขาหมดเลยล่ะอีสัตว์ฮะไปแค่นั้นนะนะขอให้กูได้ไปเป็นไงแดกไหมกาแฟนะผลสุดท้ายก็มาแดกอะไรแดกครับแดกแดกเซเว่นกูไม่ได้ดูถูกเซเว่นนะนะแต่กูดูถูกมึงไอการที่มึงกินอะไรเนี่ยอาหารเนี่ย ทุกคนเขาไม่ได้ดูถูกอาหารหรอกนะที่เขาพูดเวลามึงแดกไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่ะนะเขาไม่เคยดูถูกอาหารนะคนไทยเขาไม่ได้มีการดูถูกอาหารอยู่แล้วนะแต่เขาดูถูกมึงนะเขาถูกดูถูกมึงสองตัวผัวเมียไงนะผัวอะไร ผัวแมงดากับอะไรกับเมียขี้ข้านะนะและไอการที่มึงพูดว่านะเขาว่าเนี่ยต่างด้าวต่างด้าวเขาว่าอีลาวนะมึงยังไม่เจ็บใจอ้าวอีเหี้ยเขาว่าเฉพาะมึงเขาว่าเฉพาะมึงนะความหมายนะมึงอย่าว่ามึงอย่าว่าภาพรวมนะเขาไม่ได้ไปก้าวก่ายคนอื่นเขาไม่เขาไม่ได้ว่าคนลาวคนอื่นเขาว่ามึงอีสัตว์มึงไงอีสัตว์อีคังคากวงเล็บอีคังคากอีคกมึงชื่ออีคกปะล่ะเออมึงชื่ออีคกมึงก็รับไปฮะนะอีคนดีนะอีคนมีมารยาทในการที่มาบูลลี่หน้าคนเนี่ยมันมันไม่ใช่นะนะค่อยเนี่ยไม่เคยบูลลี่หน้าคนโถอีสัตว์มึงอะเหรอไม่บูลลี่หน้าคนมึงอะตัวดีเลยทั้งครอบครัวมึงอะฮะเพราะว่าหน้ามึงอะนะนะอีผู้ให้คนเราอะต้องมั่นใจนะว่าเรามั่นใจว่าเราต้องสวยนะพ่อแม่ให้มาโอ้ยสวยตายแหละสวยไปหมดมึงอะสวยไม่มีที่ตินะโอ้ยอีคนสวยนะอาณาทาปากแดงทาใส่แว่นโหยอีเหี้ยอีลูกชิ้นใส่แว่นอีลูกชิ้นหมาใส่แว่นนะอีดังหมาอีดังหมูนะใส่แว่นแว่นก็ไม่เกาะจมูกโอ้ยดื้นหล่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอ้ยอีหน้าผากเหลี่ยมนะนะสวยตายห่านี่ทุกคนวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะนี่หน้าสดนี่หน้าสดแล้วเหรอนี่ขนาดหน้าสดนะถ้าหน้าไม่สดแม่งก็ยิ่งอุบาทใหญ่เลยใช่ไหมฮะโอ้ยสดตายเลยอีเหี้ยนะสดตายแหละอุ้ยทาลิปซะสีส้มโถสีโปรดเขาโถ <laughs> หมดสภาพนะอนาถาทัวร์นะนะไม่กล้านั่งแดกนะเป็นไงแดกในรถตู้โอ้ยอนาถาทัวร์ซื้อซื้อเป็นไงนั่งซื้อของซื้ออาหารเซเว่นมานั่งแดกในรถบ้านนะรถบ้านที่มีเสื่อปูนอนแล้วก็นอนเลยไงรถบ้านจริงๆโถ่ไอ้เหี้ยเป๊ะนะมึงนี่แม่งนะทำไปได้นะมีความสุขนะนะรถในฝันรถที่กูอยากได้เออพ่อพ่อพ่อเมื่อยไหมพ่อเออเออขับรถเมื่อยไหมพ่อจริงๆแล้วมึงก็อยากจะขับอีคกใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าถ่ายคลิปแล้วอ่ะจะให้คนเห็นไม่ได้ว่ามันขับถูกไหมคะเออมันต้องมีขับเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะ อีคกมึงอย่ามาใช้คำว่าเออเออ ตอแหลนะนะอย่ามาอย่ามาตอแหลเลยนะบางคำคำพูดมึงนะไม่มีใครก็เชื่อคำพูดมึงนะแล้วมึงก็ต้องสลับกันอยู่แล้วถ้าเป็นไปไม่ได้ไอ้เป๋จะขับคนเดียวนะอีนี่มันนะโชเฟอร์ตีนผีอยู่แล้วอีโคกอ่ะนะไม่นั้นอีลิลลี่มันจะพูดหลุดออกมาเหรอฮะเออน้องค้างข้าวเนี่ยเออไม่เออการที่เรามาอยู่เนี่ยเออค่อยมีภาระที่ไอ้เป๋มันพูดอ่ะนะมันมีภาระไหนจะลูกไหนจะลูกไหนจะเมียมีเมียต่างด้าวแล้วเออน้องค้างข้าวไปไหนแม่มาไหนก็ไม่สะดวกนะนางไม่นางขับรถไม่ได้นางไม่มีใบขับขี่ไอ้สายวันนั้นมึงไปเที่ยวแก่งอะไรแล้วมึงยืนอยู่ข้างบนอีโคกขับข้างล่างอ่ะขับรถเก๋งสีดำเกียร์โบกมึงอ่ะฮะไอ้เหี้ยอย่ามาตอแหลเลยมึงก็ตอแหลน้ำขุ่นๆโถ่ไอ้ส้นตีนไอ้หมาสี่พ่อสี่แม่มึงนะไอ้คำพูดมึงอะคำพูดแต่ละคำพูดอะไม่มีใครก็เชื่อมึงหรอกไอ้แมงดานะไอ้ไอ้หน้ามีหอยสองแคมนะไอ้หน้าหอยทวินแคมนะไอ้ไอ้ไอ้อะไรไอ้หัวลูกชิ้นนะไอ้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 หน้าเป็นขี้กากนะมึงไม่ต้องทาครีมหรอกมึงทาขี้ลูกมึงอะทาที่หน้านะและเอาเยี่ยเอาเอาน้ำเมือกเอาเอาน้ำเมือกหรือว่าน้ำมันที่หัวเมียมึงอะทาซะไอ้เหี้ยไอ้ปากใหญ่ๆนะเวลาพูดเนี่ยเวลาแดกนะโอ้ยสวบเอาสวบเอานะนั่นปากนะหรือขอบแต๊ดเมียมึงอะฮะไอ้เหี้ยฮะมันขยุบขยุบอย่างนั้นไอ้เหี้ยพยายามอย่าตั้งกล้องใกล้กูจะฮะฮะฮะไอ้ส้นตีนแม่มีการทาลิปนะพี่น้องครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับกูไม่เชื่อล้างหน้านะใช่นะล้างหน้าแปรงฟันนะแต่น้ำเนี่ยกูนะกูว่ามึงไม่ได้อาบหรือไงวะฮะไอ้เหี้ยไอ้เส้นสองสลึงอะมึงล้างหรือยังฮะไอ้หน้าหนอแตดนะไอ้หมาสี่พ่อสี่แม่มึงฮะไอ้ขี้โกหกไอ้ตอแหลไอ้ไอ้โกหกมดเท็จนะโอ้ยมึงสองตัวนี้แม่งเหี้ยอะไรยำจริงๆนะนี่ไงผลของการที่อะไรอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีเงินไม่เก็บนะเอ่อเขาเรียกอะไรล้านผ่านหมดก้อนนี้แล้วมึงหันไปที่ไหนล่ะรถตู้ไงเออขี้ค้านอ่ะปล่อยรถตู้หลุดเนี่ยทุกคนตอนนี้ปล่อยมันไปก่อนใจเย็นๆนะให้มันเสวยสุขเงินส่วนต่างไปทุกคนนะเดากันไหมคะลิงจะไปโรงเรียนไหมคะนะมันแดกน้ำแข็งนะมันไปกินอาหารอีสานมื้อเช้าของมันอ่ะฮะเป็นไงเป็นไงเต็มโต๊ะเลยแล้วน้ำแข็งอ่ะแป๊บซี่อ่ะอีลิงมันจะไม่กินเหรอคะจะเหลือไหมคะ ไม่เหลือมันกินแล้วลูกมาพอตกเย็นเป็นไงโอ้ยพ่อพ่อพ่อโอ้ยลูกไม่สบายเออเดี๋ยวโทรไปที่โรงเรียนนะพ่อพ่อโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเออคุณครูบอกว่าถ้าลูกเป็นหวัดก็ไม่ต้องพามาก็เลยไม่พาไปไงโอ้ยอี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 คนเชื่อฟังเชื่อฟังตายเลยอีเหี้ยเวลาแม่มึงสอนไม่ให้ด่าชาวบ้านเนี่ยให้ไม่ให้โต้ตอบมึงทำไมไม่ฟังฮะทีอย่างเงี้ยโอ้ยทำเป็นเชื่อฟังโถอีทรพีนะอีจังไรไฟไหม้นะให้มึงให้มึงออกมานั่งพูดว่าว่าความดีมึงหรือไอ้ส่วนที่มึงคิดว่ามึงดีนะไม่มีใครก็เชื่อมึงหรอกนะคนอย่างมึงอะมันเนรคุณนะไอ้ไอ้ไอ้การที่มึงมานั่งชี้แจงเรื่องแล้วเคยด่าคนที่เขามีบุญคุณนะนะนะเขาเรียกว่าทำมาหาแดกไม่ขึ้นนะยังไงมึงก็นะ การที่มึงเอา เอาเงินเขาหรือว่ามึงไปหาเอ่อ ยืมเขาเนี่ยนะถ้ามึงไปถ้าเขาไม่ยื่นช่วยมึงอะแล้วมึงจะไปหายืมตรงไหนฮะฮะอีควายอ่ะและไอ้คลิปเก่าๆมึงบอกว่าเออพี่น้องพี่น้องคิดเหมือนค่อยไหมไอ้การที่เราเวลาเราไม่มีเงินเนี่ยแล้วแล้วเขามาให้เราให้เราเอ่อให้เรายืมเนี่ยแล้วค่อยดีใจนะค่อยภูมิใจนะอย่างเช่นอวตารเขาออกมานะคะขออนุญาตเด้อนะคะนะนะคงจะเห็นนะว่าไอ้คำพูดลมปากมันนะนะมันพูดอวยอีนี่ตอแหลนะนะมึงรู้ตัวไหมว่ามึงตอแหลนะแต่มาวันนี้มึงพูดอีกแบบนึงนะการยืมเงินถ้าเจ้าหนี้เขาถ้าเจ้าของเงินเขาไม่มาช่วยมึงมึงจะไปหาที่ไหนมึงจะมึงจะเคว้งนะแต่นี่เขาช่วยมึงแล้วมึงกลับมาพูดแบบนี้ก็ก็เท่ากับเนรคุณมึงยังมาถามกันอีกเหรอก็มึงถามผัวมึงไงผัวมึงก็เลยต้องนะมันก็ต้องพูดเข้าข้างกันอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าถามคนอื่นนะนะคนเราอะนะให้เขาให้ยืมอ่ะก็ถือว่าเป็นบุญคุณอีสัตว์ถึงจะเป็นดอกหรือไม่ดอกมันก็คือบุญคุณนะถ้าตอนนั้นเขาไม่ไม่ยื่นมือมาช่วยมึงจะไปเอาที่ไหนอีควายอีต่างด้าวนะนะอย่างน้อยๆนะมึงก็เคยไปพึ่งพาเขาไม่ใช่เหรอวะฮะอีเนรคุณนะคนเหี้ยอย่างมึงอะนะอยู่ที่ไหนก็จังไรไฟไหม้กูบอกได้เลยนะนะคนลืมบุญคุณคนนะมึงอย่ามาพูดแล้วมึงเป็นคนดีอ้าวกลางวันเมื่อตอนกลางวันมึงบอกเป็นคนดีพอตกเย็นมานั่งชี้แจงบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าอะไร บอกว่าไม่มีไม่มีบุญคุณต่อกันอ้าวอีเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะฮะอะไรของมึงนะอีคนดีอีคนมารยาทใหญ่นะอีมาอีมารยาทดีอีแปดหลอดมึงเหรอมารยาทดีโถยอีหัวโปกนะอีทรพีถ้ามึงมารยาทดีมึงมึงคงไม่เอาแม่มึงมาด่าหรอกว่าออกจากหีหมาเนี่ยฮะอีควายนะไม่มีใครก็ทำหรอกเอาแม่ออกมาด่าเอาแม่ออกมาจานอ่ะเรียกแม่ยายนู่นยายนี่ไม่มีใครก็ทำหรอกมีมึงไงอีเหี้ยอีอัปปีจังไรนะอยู่ที่ไหนก็จังไรไฟไหม้นะคนอย่างพวกมึงอะอยู่ที่ไหนก็ร้อนรนให้มึงอยู่บ้านที่อื่นหรือที่อื่นๆที่มึงไปเช่าใหม่หรือว่ามึงจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็มึงนะมึงก็นะมีแต่ความฉอหอไงเออนะมีแต่ความร้อนนะอยู่ที่ไหนใจมันก็ร้อนนะเพราะใจมึงไม่ ไม่สงบใจมึงไม่เป็นสุขนะใจมึงมีแต่เรื่องทุกข์เรื่อง เอ่อคิดต่างๆนานาเรื่องความเนรคุณนะคนคนอย่างมึงอะนะ นะกูว่าตกนรกขุมไหนแม่งก็ไม่ยอมไหมเพราะว่าคนมึงบาปอย่างมึงไงนะทุกคนเนอะไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า